สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เพจ OonSon Udon อยู่กับไอซ์ธนากรเวชประชุมครับ และในคลิปนี้ไอซ์ก็มีข่าวเทคโนโลยีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ โนเกียครับกำลังเริ่มกลับมาทวงตำแหน่งนะครับในประเทศไทยอีกครั้งครับ โดยมีสมาร์ทโฟนครับตระกูลลูเมียและอาชานะครับมือถือกึ่งสมาร์ทโฟนที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักนะครับ วันนี้ครับโนเกีย อัชช่า สามหนึ่งศูนย์ ก็เพิ่งที่จะเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนะครับที่ประเทศสเปน มาใช้งานขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับว่าอัชช่า สามหนึ่งศูนย์ ครับ รูปทรงขนาดเหมาะมือครับสำหรับคนที่ชอบมือถือขนาดเล็ก พกใส่กระเป๋าเสื้อได้โดยไม่ถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับที่ชอบโทรศัพท์มือถือขนาดเบานะครับ มาเริ่มกันที่สเปคกันดีกว่านะครับ รุ่นนี้ครับใช้งานบนเครือข่าย จี เอส เอ็ม User Interface ครับ หรือการใช้งานหน้าจอเป็นซีรีส์ หกสิบ อัชช่า Touch นะครับ หน้าจอระบบสัมผัสกว้าง สาม นิ้วครับ ดับเบิลยู คิว วี จี เอ ครับ คมชัดคุ้มราคามากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่วันนี้ไอ้นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับสำหรับลูกค้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ กลับมาติดตามรับชมข่าวสารต่างๆได้ใหม่ในเพจ OonSon Udon ฮอดอุดร เบิ่ง OonSon Udon เด้อสวัสดีครับ